สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำการใช้อุปกรณ์ต่างๆภายในห้องนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เสียบคีย์การ์ดนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ แล้วก็ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องทำกาแฟแบบแคปซูลนะคะ แล้วก็นี้เป็นเครื่อง alkaline นะคะ เป็นน้ำด่างเพื่อสุขภาพค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะ เราจะใส่ประมาณครึ่งนึงนะคะ เอียงนิดนึงนะคะ จะได้ใส่เข้าไปง่ายๆเสร็จแล้วก็ใส่แคปซูลนะคะ เอาทางฝาไปไว้ด้านในนะคะ ปิดตรงนี้ให้สนิทนะคะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ เพื่อต้มน้ำ เสร็จแล้วก็หยิบแก้วในลิ้นชักเลยค่ะ พอไฟหยุดกระพริบแล้วนะคะ ก็เลือกว่าจะเอาเป็นน้ำน้อยหรือว่าจะเอาน้ำมากนะคะ ของในตู้เย็นสามารถทานได้ทั้งหมดเลยนะคะ ขนมตรงนั้นก็สามารถทานได้ค่ะ ฟรีทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นสุขภัณฑ์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำความร้อนด้วย ตรงนี้จะเป็นโทรศัพท์ภายในนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการติดต่อ reception นะคะ ให้กดเบอร์ สองสี่ แล้วก็ถ้าต้องการติดต่อห้องอาหารนะคะ ให้กดเบอร์ สองห้า นะคะ ตัวของ reception จะปิดให้บริการตอน ห้าทุ่มนะคะ แล้วก็ห้องอาหารจะปิดรับออเดอร์ตอน หนึ่งทุ่มนะคะ ถ้าหลังจากนั้นให้โทรเบอร์ปกติด้านนี้ได้เลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นรหัส Wi-Fi นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นรีโมททีวีนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นรีโมทแอร์ค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นทีวีนะคะ ทางโรงแรมจะเปิดช่อง YouTube เอาไว้ให้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการจะดู Netflix Prime Video หรือว่า Disney นะคะ ก็สามารถใช้ Account ตัวเองได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าต้องการดูช่องปกตินะคะ ก็กดที่รูปบ้านนะคะ พอเสร็จแล้วก็เลือกไปที่ เอ ไอ เอส Play นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการที่จะดูช่องไหนก็สามารถกดตัวเลขด้านบนได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นลำโพงบลูทูธ Marshall นะคะ ให้เรากดปุ่ม power ค้างเอาไว้นะคะ พอมันขึ้นเสียงแบบนี้ แล้วก็เลือกให้เป็นบลูทูธนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเพิ่มแล้วก็ลดเสียงนะคะ ตรงนี้เป็นปุ่มเบสนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเสียงแหลมค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวิตช์ไฟระบบ ไอ โอ ที นะคะ ซึ่งใช้บลูทูธในการเปิดปิดไฟนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของไฟจะติดอยู่ที่สวิตช์อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูบานเตรียมนะคะ วิธีเปิดคือดึงขึ้นแล้วก็ดันออกแบบนี้เลยค่ะ สำหรับห้องนี้จะมีม่านไฟฟ้านะคะ ปุ่มก็ตามนี้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการให้ผ้าม่านลงมาก็กดปุ่มด้านล่าง แล้วก็กดปุ่มหยุดตรงกลางค่ะ แล้วก็ถ้าอยากให้ผ้าม่านขึ้นไปก็กดขึ้นข้างบนแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นความพิเศษของห้องเพนท์เฮาส์นะคะ เป็นห้องซาวน่าค่ะ อันนี้ตัวนี้เป็นปุ่มควบคุมอุณหภูมินะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มปรับอุณหภูมิค่ะ ปรับให้เป็น แปดสิบ เพื่อวอร์มห้องนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถไปเปลี่ยนชุดแล้วกลับมาเลือกอุณหภูมิที่ต้องการได้เลยค่ะ ถ้าเราต้องการอุณหภูมิที่ เจ็ดสิบ เราก็แค่กดลงมาเป็น เจ็ดสิบ องศาแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัววัดอุณหภูมิภายในห้องนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัววัดความชื้นภายในห้องค่ะ ตอนเข้ามาแนะนำว่าให้ตั้งนาฬิกาทรายเอาไว้ แล้วก็อย่าอยู่เกิน สิบห้า นาทีเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะคะ ตรงนี้จะเป็นหินซาวน่านะคะ ให้เราเนี่ยตักน้ำราดลงไปบนหินค่ะ เพื่อเพิ่มความร้อนนะคะ แล้วก็เพิ่มความชื้นภายในห้องด้วยค่ะ หลังจากที่ซาวน่าเสร็จแล้วนะคะ สมมติว่าหิ้วน้ำเต็มแล้วนะคะ ก็คือต้องเลยปั๊มเจ็ตขึ้นมาสองนิ้วนะคะ แนะนำว่าให้ใช้น้ำเย็นนะคะ เพราะว่าเราผ่านร้อนมาก็มาเย็นต่อจะทำให้ปิดรูขุมขนค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนอุณหภูมินะคะ อันนี้เป็นน้ำร้อน อันนี้เป็นน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดน้ำนะคะ ถ้าเป็นฝั่งนี้จะเป็นฝักบัวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งนี้จะเป็นก๊อกน้ำค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดออกซิเจนนะคะสำหรับเครื่อง Christina Oxskin Therapy นะคะ ถ้าแช่ไป สิบห้า นาทีเนี่ยผิวจะนุ่มเด้งแล้วก็แข็งแรงเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ห้องน้ำที่นี่ก็จะมีความพิเศษมากกว่าห้องอื่นๆค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นสุขภัณฑ์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะทำความร้อนด้วย ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะ เราใช้เป็นระบบ Shower Massage นะคะ ตรงนี้เป็นปุ่มปรับทิศทางน้ำนะคะ ว่าเราต้องการให้น้ำเนี่ยออกสู่ส่วนไหน แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับปรับน้ำร้อนน้ำเย็นค่ะ ด้านนี้เป็นน้ำร้อนแล้วก็ด้านนี้เป็นน้ำเย็นนะคะ ระวังน้ำร้อนด้วยนะคะ